ครับ
ครับ
เขาชื่อพี่หงาคาราวาน
เข้างานเถอะพ่อ
อ๋อครับครับสวัสดีครับ Tank Two ครับ
ครับ
อีกหนึ่งแบรนด์ของ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ Tank Two เป็นแบรนด์ที่ทำไว้รองรับงานเสื้อผ้าหน้าผม
เสื้อผ้าหน้าผม ครับผม
นะครับอันนี้ Tank Two ก็ทำ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวกูออกเถอะกูรู้สึกหนักหัวจริงๆกูไม่เข้าใจว่าผู้หญิงติดแล้วมันไม่หนักหรือไงวะ อ่ะ วันนี้ มาบอกกับเพื่อนๆว่า ในส่วนของก่อนหน้านี้เพื่อนๆคงคุ้นเคยกับ Tank Two กับงานสกรีน
อ่า
อ่าตอนนี้เราเพิ่มฟังก์ชันงานขึ้นมาเป็นงานปัก
งานปัก
อ่าเราซื้อจักรมาแล้ว
ครับผม ค่ะ
มาปักแล้วขอช่วยด้วยสั่งออเดอร์หน่อยเดี๋ยวไม่คุ้มค่าจักร
อ่า ครับผม ครับ
ทีเนี้ย มันก็มีเป็นงาน mass ที่เราทำอยู่แล้วเป็นโลโก้หลักๆอย่างหมวก
อือฮึ
ตัวนี้อ่าหมวก
อ่า
Rescue ปักคำว่า Rescue
อ่า
หรือลายอะไรต่างๆที่เราขึ้นโชว์ไว้ในแฟนเพจพวกเราก็ไปตามดูกัน
อ่า
นะครับแต่พอมันเป็นงานปัก
อ่า
มันง่ายมากที่จะทำงาน custom
ถูกต้องครับ
งาน made to order
อือฮึ
เพื่อนๆอยากปัก เฉพาะของทีมเลย
อ่า
ของหน่วยงานของคุณเลย
อ่า
เออห้าใบสิบใบ
ว่ากันมา
เออ ยินดีทั้งหมดจะปักหมวกปักเสื้อ
อ่า ได้หมด
ทำเป็นอาร์มเอาไปติดตามชุดหมีตามอะไรได้ทั้งหมด
อ่า
กำลังจะบอกว่าอย่าว่าแต่ห้าใบสิบใบเลยห้าชิ้นสิบชิ้นเลยชิ้นเดียวกูก็รับ
อืม ชิ้นเดียวก็รับ
เออแต่ take time นิดนึงนะใช้เวลานิดนึงนะเพราะว่าเราต้องเราต้องเอ่อ
เออ อ่า
เขียนซอฟ
คิวจัดคิว
จัดคิวแล้วก็
จัดงาน
เอ่อมัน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 เป็นซอฟต์แวร์ที่เราต้องคีย์เข้าไปในในในเครื่องและเครื่องเขาทำงานของเขาอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
นะฮะ ทีเนี้ยวันนี้กำลังจะบอกว่าที่มีแน่ๆตอนนี้ก็คือ เอ่อเป็นพวก arm คงเห็นกันแล้วแหละเป็น arm เป็นหมวกหรือเดี๋ยวหยิบพวงกุญแจก่อน
อืม
หยิบหยิบพอเป็นตัวอย่างแล้วกันนะ
อ่าหยิบมาหยิบมา
เออเด็กมันเก็บไปหมดแล้ว อ่ะ หยิบพอเป็นตัวอย่าง ว่า อ่าพอเป็นตัวอย่าง เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ย
อืม
อ่านี่เป็น Rescue นี่อ่าผมหยิบกลุ่ม Rescue มาให้ดูเลยเนี่ยนี่คืองานปักทั้งนั้น
อ่า
งานปักสองหน้านะ
ทางงานปักสองหน้า
เออปักสองหน้านะ
อ่า
แล้วราคาย่อมเยามากบอกเลยราคาถูกมาก
อืม
นะครับซึ่งเหมือนกันพอเป็นงานปักไม่ว่าจะเป็นหมวกเป็นอะไรพวกนี้หรือแม้แต่เป็นพวงกุญแจคุณสามารถสั่งทำได้เป็นชื่อหน่วยงานของคุณ
นะฮะ
เออขนาดเท่านี้นะ ขนาด
ประมาณนี้โอ้ยสเกล ด่ากูจังสี่นิ้วไอ้เหี้ย
เออประมาณสี่นิ้ว
อ่า
เออสีพื้นก็เป็นสีพื้นฐานประมาณนี้
อ่าตัวไปละ
นะครับ มาสั่งกันได้สั่งเป็นหน่วยงานอะไรก็ว่ากันมา
ว่ากันมา
นะครับ ก็มาดิวราคากันดิวเงื่อนไขกันแล้วกันนะฝากกันไว้ตอนนี้แทงทูครับเพิ่มเติมนอกเหนือจากงานสกรีนที่เราเคยทำเรามารับงานปัก นะครับ ก็มามาติดต่อกันแล้วกันสนใจก็มาติดต่อกัน
อ่า
เปิด option ให้มากๆก็คือว่า ชิ้นเดียวก็รับ
อ่า
เออชิ้นเดียวก็รับ
มาว่ากัน
เออก็มาว่ากันแล้วกันนะ แล้วชิ้นเดียวมันจะเป็น limited ชิ้นเดียวในโลก
ในโลก
ในโลกเลยนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาแล้วกัน ผ่านทางช่องทางของพวกเราครับ เข้าไปติดตามพวกเราใน YouTube ก็ได้ search หลักที่ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ก่อนแล้วกัน
อืม
ในแฟนเพจ search ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ Tank Two นะครับ ก็ search ได้สองอย่าง
อืม
นะครับ ติดตามใน Instagram หลักอยู่ที่ MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ Line ไอ ดี MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ Line Shop MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ฝากกันไว้นะครับ งานปัก สวัสดีครับ